ตัวที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าปุปโพ ปุปโพหรือบุปโพ นะ ก็คือน้ำเหลืองนั่นเอง นะครับน้ำเหลืองซึ่งน้ำเหลืองเนี่ยมันมีที่อยู่อยู่สองที่นะ น้ำเหลืองที่อยู่ในหลอดเลือด นะน้ำเหลืองที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ย เขาจะเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า serum หรือ serum นะหรือ serum แต่ถ้าเป็นน้ำเหลืองที่มันซึมจากหลอดเลือดเข้าไปเอิบอาบตามเนื้อเยื่อเพื่อออกไปจับกำจัดเชื้อโรคอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะแล้วตอนจะกลับเนี่ยมันจะไหลมารวมกันลงไปในท่อ ที่เรียกว่าท่อน้ำเหลืองนะฮะอันนั้นเขาจะเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่า Lymph เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงน้ำเหลืองมันก็เลยมีทั้ง serum ซึ่งอยู่ในเลือดแล้วก็ Lymph ซึ่งอยู่ในเนื้อเยื่อและอยู่ในหลอดน้ำเหลืองเมื่อ น้ำเหลืองจะทำหน้าที่น้ำเหลืองก็จะมีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวก็จะมี ชนิดที่มีแกรนูโลไซต์ เช่นนิวโทรฟิล อีโอซิโนฟิล เบโซฟิลนะครับ นะในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็จะไม่มีแกรนูนะครับเป็นอะแกรนูโลไซต์เช่นพวกลิมโฟไซต์พวกโมโนไซต์ต่างๆพวกนี้อันนี้ก็เป็นพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทีนี้พออยู่ในเลือดเนี่ย เชื้อโรคเข้ามาในเลือดเนี่ยภูมิคุ้มกันมันจะเข้าไปกำจัดนะโดยเฉพาะถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ไอ้พวก นิวโทรฟิลเนี่ยมันจะไปจับกินหรือพวกแมคโครฟาจมันจะไปจับกินได้ นะแต่ถ้าเป็นไวรัสเนี่ยมันจะจับกินยากมันก็จะต้องใช้อาศัยตัวลิมโฟไซต์และลิมโฟไซต์ก็จะมีตัวที่สร้างสารต่อต้านที่เรียกว่าแอนติบอดีเหมือนที่เราฉีดวัคซีนแล้ว immune ขึ้นไหมภูมิคุ้มกันขึ้นนะนะแอนติบอดีนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นพวกเขาเรียก natural killer cell เป็นเซลล์นักฆ่านะคอยกำจัดว่าเซลล์ไหนนะมี ไวรัสอยู่มันจะไปกำจัดทั้งเซลล์ทั้งตัวไวรัสอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันสามารถใช้ immune ป้องกันได้มันก็จะใช้ตัว immune ไปจับนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเชื้อโรคมันไม่ได้เข้าสู่กระแสเลือดมันก็มีเลือดโรคหลายชนิดที่เชื้อโรคเข้าสู่กระแสเลือดไม่มากอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้เข้าสู่กระแสเลือดนะมันจะอยู่ในเซลล์อยู่ระหว่างเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกของร่างกายก็คือมันจะมีการซึมของน้ำเหลืองหรือเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกมาอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆนะตามเนื้อเยื่อแล้วมันก็มาดูคล้ายๆเดินสำรวจอะเดินสำรวจป่าว่างั้นเถอะว่ามันจะมีสิงสาราสัตว์ไหมนะถ้ามันเจอเชื้อโรคมันก็จะได้กำจัดไงนะเสร็จแล้วพอมันพอพอระยะหนึ่งปุ๊บมันจะไหลกลับมานะไหลกลับมา สู่ท่อน้ำเหลืองแล้วจากท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่สถานีกรองน้ำเหลืองที่เรียกว่าต่อมน้ำเหลืองนะฮะนะ lymph node กรองเสร็จปุ๊บกรองกรองกรองเสร็จแล้วก็ไหลไปรวมกันไปที่เส้นเลือดดำใหญ่นะจากเส้นเลือดดำใหญ่ก็ไหลเข้าไปรวมกับเลือดเพื่อเอาไปฟอกเอาไปทำความสะอาดที่ปอดนะครับแล้วก็วนกลับไปอย่างนี้นะครับนั่นคืออันน้ำเหลือง